สวัสดีค่ะทุกท่านช่อวันนี้อยู่ที่โคราชนะคะอยู่กับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจของเราดร.สาธิตปิติวรานะนายกอบจโคราชแล้วก็มีแขกพิเศษเจ้าของพื้นที่จริงๆเลยอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณฉัตรสมุทรวณิชนะคะเป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ ของเขตหนึ่ง
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองก็คือพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เลยเราอยู่ใจกลางเมืองโคราชนะคะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็ตรงนี้เนี่ย คุณฉัตรเจ้าของพื้นที่อาจจะต้องอธิบายมันใจกลางเมืองยังไงตรงนี้มันเส้นนี้มีความสำคัญยังไงได้ข่าวว่ารถติดพอๆกับกรุงเทพเลย
ตอนเช้าเนี่ยนะครับเนื่องจากตรงนี้เนี่ยจะมีโรงเรียนขนาดใหญ่อยู่ติดกันถึง4โรงเรียนตั้งแต่โรงเรียนเมืองอาชีวะอนุบาลดอกบัวแล้วก็โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดคือสุรนารีวิทยา
ค่ะ ค่ะ
4โรงเรียนแล้วก็คนโคราชเนี่ยรักลูกหลานมากเลยนะฮะเอารถออกมาส่งแม้ว่าจะมีคาร์พูลแล้วมีระบบช่วยแล้วแต่โดยปริมาณของนักเรียนน่ะเช้าเย็นติดครับถ้าเดี๋ยวเราเดินไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเก้าอี้จราจรสูงเป็นพิเศษ
เพราะต้องดูรถติดเยอะ
สูงเป็นพิเศษ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นชัยภูมิเลยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยชื่อ TK Park นะครับ
ค่ะ
TK Park ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ นโยบายของคณะก้าวหน้าโดยดร.สาธิตปิติวราเราให้ความสำคัญกับเยาวชนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไปแล้วเราก็เล่ารายละเอียดกันไปว่าเอ๊ะตรงนี้มันน่าสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนที่เราจะพูดถึง TK Park แล้วก็ตรงนี้ภาษาทางการเรียกลาน TK Park หรือลานกิจกรรมนะคะภาษาเด็กบอร์ดเขาจะเรียกว่าปาร์คมะขามเพราะว่าเดี๋ยวเราเดินไปจะเห็นต้นมะขามแต่ว่าข้างหลังเนี่ยคือ
ครับ อ่า
TK Park ก็คือศูนย์การเรียนรู้โคราชนะคะศูนย์การเรียนรู้นครราชสีมาซึ่งนายกเทศมนตรีนครโคราชเนี่ย
ครับผม
คุณสุรวุฒินะคะเชิดชัยทำไว้ดีมากนะคะเป็นห้องสมุดแต่ว่า
เชื่อใจ
ด้วยงบประมาณที่จำกัดของเทศบาลเนี่ยมันห้องสมุดดีแต่ว่า
มันมาได้ประมาณเท่านี้เรายังต้องสู้กันต่อ
มันมาได้ประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่ามันมีปัญหายังไงแต่ว่าอยากให้ดร.สาธิตเนี่ยเกริ่นนิดนึงว่าพอพูดถึงโคราชเราก็นึกถึงย่าโมเรานึกถึงกุนเชียง <laughs> เรานึกถึงเขาใหญ่ปากช่องสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าชอบเพิ่งจะรู้จากทีมของดร.สาธิตวันนี้นี่เองนะคะว่าโคราชเนี่ยเป็นเมืองที่มีเด็กและเยาวชนเยอะที่สุดในประเทศไทย
อ่า
ครับ เยาวชน ที่อยู่ใน จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนั่นหมายถึงว่า0ถึง25 ปีเนี่ยมีประมาณถึง800,000 คน
800,000
ครับ
เยอะมากๆเลย
ถือว่าเยอะมาก
ก็คือประมาณ
ครับ
25% ของประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง1ใน 4
ๆถูกต้องครับถูกต้องครับ และประเด็นสำคัญที่สุดในเรื่องของนโยบายต่างๆเนี่ยที่เราได้จัดทำแล้วได้เขียนกันขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเน้นในเรื่องของ เยาวชน
ค่ะ
โดยเฉพาะ โรงเรียนในสังกัดเรื่องของการศึกษาเรามีโรงเรียนในสังกัดเนี่ยอบจ.ถึง58โรง
นี่น่าจะมากที่สุดอันดับต้นๆของไทย
มากที่สุดนะครับแล้วเราก็มีเด็กนักเรียนเนี่ย โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นระดับมัธยมศึกษา
อืม
แล้วเรามีเด็กที่อยู่ ในโรงเรียนในสังกัดเราเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าคนถือว่าค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาและก็เยาวชน
อืม
โดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับคุณช่อจะเห็นว่าเป็นพื้นที่อย่างที่คุณช่อพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นพื้นที่ของเทศบาล
ค่ะ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเรามีการเชื่อมโยงกับเทศบาลว่าเอ๊ะถ้าประเด็นเราจะมาทำในส่วนของ Youth Space ในบริเวณตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้ไหม เขามองเราว่าเราเป็นพี่ใหญ่ก็คือเป็นอบจ.แล้วเขาเนี่ยอะไรที่จะสนับสนุนในเรื่องของการทำให้คนโคราชโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับมีเวทีที่จะ มา มีเวทีที่จะมาแสดงตัวตนหรือมาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเขายินดี
อืม
นะครับแล้วผมก็ได้ดูแล้วนะครับว่าเขามีในส่วนของ TK Park เนี่ยก็คือเป็นเฟสที่1เฟสที่2ตรงเนี้ยมันก็เป็นในเรื่องของการทำอาคารแล้วก็
อืม
ในทำในเรื่องของอื่นๆที่จะตอบสนองต่อเยาวชนและเด็กนะครับในส่วนนี้เราก็มีการพูดคุยกันแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะคือเทศบาลเนี่ยเขาบริหารจัดการดีก็จริงแต่มีงบประมาณจำกัดแต่อบจเนี่ย4,000
ครับ
ล้านต่อปีนะคะเพราะว่าเป็นจังหวัดใหญ่เพราะฉะนั้นในฐานะพี่น้องท้องถิ่นเดียวกันใช่ไหมคุณฉัตรก็บอกว่าเทศบาลกับอบจทีมอย่างทีมเราก็ไปคุยกับเทศบาลเนี่ยว่ามันร่วมมือกันได้เพื่อผลประโยชน์จริงๆของพี่น้องชาวโคราช
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ คือเป้าหมายเดียวกันก็คือดูแล เยาวชนที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา
อืม
แล้วก็นโยบายของคณะก้าวหน้านะครับแน่นอนหนึ่งคือเยาวชนนักเรียนที่อยู่ในระบบ เรามีนโยบายที่ดูแลเกี่ยวเรื่องการศึกษา มีการปรับปรุงเพื่อให้ทันสมัย แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราไม่ทอดทิ้งน้องๆเด็กๆที่อยู่นอกระบบ
อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่นอกระบบ ไม่ว่าจะด้วยความจำเป็นใดๆขาดแคลนทุนทำงานไปเรียนไปหรืออาจจะประสบปัญหา
ค่ะ
นะครับพื้นที่ Youth Space นี้นะครับหนึ่งคือพื้นที่เราให้พื้นที่สำหรับเยาวชน 2 เราเรียกว่า Youth Space เพื่อเป็น พื้นที่ที่อยากจะให้เยาวชนได้เข้ามาดูแลจัดการ แน่นอนเรามีแม่บทเพื่อให้ทุกอย่างชัดเจน เปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้ แต่เริ่มต้นและก็ดูแลโดยเยาวชนและ ขาดปราศจากการเข้ามาแทรกแซงในส่วนของการมาบริหารหรือมาแทรกแซงงบประมาณนะฮะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้มีอิสระ แต่แล้วก็ในส่วนที่ 3 กิจกรรมของ Youth Space ตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่หลากหลายเยาวชนออกแบบได้นะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมคิ ทำแล้วก็แสดงออกมา แล้วก็ยังมีส่วนที่เราก็เก็บข้อมูลจากน้องๆเหมือนกันว่าเยาวชนเนี่ยต้องการอะไร
อืม
ต้องการ Youth Space ในส่วนของความช่วยเหลือเป็น
อืม
Help Center ด้วย ช่วยเหลืออะไร ช่วยเหลือคือหลายคนประสบปัญหาด้วยอะไรก็ตาม Homeless ไม่มีบ้าน
ทะเลาะกับพ่อแม่หนีออกจากบ้านอะไรอย่างนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต
มา ใช่ครับ อาจจะถูกทำร้ายโดยอะไรก็ตาม
อืม
เรามีนักจิตวิทยา Youth Space ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ช่วยเหลือ สิทธิเด็กให้คำปรึกษาด้านกฎหมายนะครับ แล้วก็ดูแลสิทธิเด็ก แล้วก็มีนักจิตวิทยาที่จะช่วย
อืม
เลยไปถึงว่า อาชีพอะไรจะไปต่ออะไรเรามีแนะแนวแนะนำเพื่อให้เป็นครบวงจรแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ตามที่พวกเราได้วางแนวนโยบายครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันเลย
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับตามแนวนโยบายก็คือว่าเราอยากจะให้โล่งโปร่งสบายปลอดภัย มีพื้นที่ภายในอาคาร มีพื้นที่ด้านนอกอาคาร เดี๋ยวสักครู่เนี่ยเด็กๆเขาขนานนามตรงนี้ว่า มะขามปาร์คก็คือปาร์คมะขาม
ปักมะขาม นี่มี ต้นมะขามอยู่นะคะ
เสียดายว่าเดิมมีต้นใหญ่แล้วเด็กๆเขามาเล่นสเก็ตกันนะฮะถ้าสเก็ตเนี่ยเล่นไปบางทีรองเท้าพัง
ค่ะ
พอรองเท้าพังเนี่ยเขามีธรรมเนียมของเด็ก gen ใหม่ที่เราต้องเข้าใจนะอย่าไปหาเหตุผลเขาเอารองเท้าที่พังเนี่ยโยนขึ้นไปเพื่อแขวนติดอยู่บนต้นมะขาม แล้วก็ไปที่เฮฮาว่าเอ้ยรองเท้าพังโยนขึ้นไปเลย เสียดายต้นนั้นที่เป็นอนุสรณ์เด็กๆเนี่ย
อ่า โดนโค่น
โดนเก็บไปแล้ว
อ่ะตอนนี้เราอยู่กลางลานสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะเมื่อกี้ช่อเดินมากับดรสาธิตตอนแรกได้ยินว่าที่ลาน TK อ่ะมีลานสเก็ตบอร์ดเราก็ตื่นเต้นเนาะคือเราไปมาหลายจังหวัดก็เลยสำรวจเทรนด์เมื่อกี้คุยกับน้องๆที่เดินผ่านมาเขาก็บอกว่าตอนนี้เทรนด์เล่นสเก็ตบอร์ดกำลังมามากเด็กชอบ
ใช่ใช่
ครับ
เป็นที่ฮิตมาก
ครับ
ปรากฏว่าคือลานเนี่ยเทศบาลเขาก็พยายามทำอะนะคะแต่ว่าด้วยงบประมาณจำกัดเนี่ยสภาพมันก็ประมาณเนี้ยค่ะอ่ะลองดูใกล้ๆคือคุณอยากให้ลูกหลานคุณมาเล่นสเก็ตบอร์ดที่ลานนี้ไหมมันดูอันตรายมากเลยอ่ะ
ครับ
คืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยน้องๆเขามีการ save ตัวเอง แล้วก็ตั้งแต่ beginner เริ่มเล่นนะครับ เริ่มเล่นจนเริ่มพัฒนาขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนน้องๆที่ชอบเล่นเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดเนี่ยจะไปหาเล่นตามลานต่างๆนะฮะเช่นลานแถวข้างย่าโม ลานที่อยู่ตรงซุ้มประตูด้านหลังของเรานี้ หรือตรงไหนที่เป็นลานกว้าง
ค่ะ
แต่พอกระจัดกระจายกันไปเล่นอย่างแรกก็คือความปลอดภัย อย่างที่สองคือผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่คนผ่านไปผ่านมาเข้าใจไหม จึงเป็นที่มาว่าลานตรงนี้เนี่ยถ้าเด็กๆเขาได้มาแล้วเราตระเตรียม slope ตระเตรียมอะไรต่ออะไรให้มันเหมาะสม และอย่าลืมว่าแนวนโยบายของผู้สมัครนายกสาธิตเนี่ย โล่งโปร่งสบายปลอดภัยปลอดภัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอยากให้มาอยู่ แล้วก็ในนามของพี่น้องท้องถิ่นนะฮะอบจเทศบาลร่วมกันเป้าหมายเดียวกัน
อืม
ครับ
น้องเติมพี่แต่งต่อยอด แล้วก็ให้เด็กในโคราชมี
อ่า
space จึงเรียกว่า
ครับ
Youth Space นะครับ
เปครับ
คือช่อเล่าให้ฟังเรื่อง U Space เนี่ยช่อชอบมากเลยทีมเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเราเรียกว่า U Center
ครับ
คือทำเหมือนศูนย์เยาวชน
ใช่
แล้วก็มี feedback มาจากเด็กๆบอกว่าไม่เอาคำว่า
ครับ
center คำว่า
อืม
center มันฟังดูรวมศูนย์มากเลยมันฟังดูเหมือนกับว่าไปคิดอะไรให้เขาเสร็จ
ใช่
ครับ
สรรพแล้วเขาบอกว่าขอเป็น Youth Space คือพื้นที่เปิดโล่งให้เยาวชนเนี่ยมาช้อปปิ้งไอเดียช้อปปิ้งกิจกรรมให้เขาทดลองทำอะไรหลายๆอย่างที่เขาอยากจะ
ครับ อืม
ใช่
ทำเพื่อให้เขาค้นพบว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่นะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าอ๋อเราจะไม่ทำ
ครับ
Youth Center นะคะไม่ทำศูนย์เยาวชนเราจะทำ
เราใช้
พื้นที่
ใช่ครับ Space
สำหรับเยาวชน space ให้เขามา
ครับ
ใช่
คิดเอาเองว่าเขาเนี่ยอยากจะทำอะไรบ้าง
ครับ
คือกว่าจะมีแนวทางเลยตอนอะไรออกมาแน่นอนคือทางดร.สาธิตนะฮะท่านก็มีแนวความคิดแต่ภาพหนึ่งกิจกรรมหนึ่งก็คือว่ากว่าจะเริ่มเป็นแนวทางที่ชัดเจนขึ้นถูกต้องตามความต้องการของน้องๆเยาวชนนะฮะผู้สมัครนายกเราทีมผู้สมัครก็มีการลงพื้นที่เก็บข้อมูลพูดคุยกับน้องๆหลายๆกลุ่มว่าที่มาที่ไปชอบไม่ชอบสิ่งไหนที่น่าจะเป็นคำตอบนะครับเราเอามาให้มันกลมกล่อมที่สุด
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นลาน อืม อืม
กลมกล่อมที่สุดไม่ใช่ว่าเรานั่งเทียนอยู่กับสำนักงานเรามีเทียนชนวนนะเรามีเทียนชนวนเรามีอ่างน้ำมนต์เราก็นิมนต์กันเข้าไป
อ่ะ
คุณจะเสกให้มันดีที่สุดแล้วยังไงอ่ะออกมามันไม่ตอบแต่ถ้าผู้สมัครของเราตั้งแต่นายกตั้งแต่ลูกทีมเนี่ย เราไปคุยกับเด็กเราไปคลุกคลีเราไปรับฟังเราชวนเข้ามานั่งด้วยกันว่า หนูน้องคนนี้ชอบกิจกรรม outdoor คนนี้อยากเรียนนะคนนี้ทำไมลูกไม่ได้กลับบ้านล่ะ
อืม
ที่บ้านพ่อแม่อาจจะเกิดปัญหาเราจึงมีที่มาหลากหลายนะฮะแล้วเราสรุปว่า1พื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
มีความสำคัญไปมาง่ายยังไง2 1คือพื้นที่เนี่ยรวมไปถึงโครงสร้างภายในภายนอกอาคารนะฮะ2ก็คือรูปแบบของYouth Space เนี่ยน่าจะเป็นยังไง
เดินต่อไปเลย
ครับ Youth Space น่าจะเป็นยังไงหมายถึงดูแลจัดการออกแบบกิจกรรมนี่คือเด็กอ่ะเขาต้องเป็นตัวกำหนด
ค่ะ
แต่เรามีแผนแม่บทเรามีโครงนะฮะเพื่อให้มันมีความโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็3แนะนำให้ความช่วยเหลือเป็นศูนย์ช่วยเหลือในเชิงของกฎหมายในเชิงของถ้าถูกทำร้ายหรือมีเหตุอะไรหรือแนะแนวนะครับมาสอบถามว่า ทุกวันนี้เนี่ยอยากจะเรียนสาขานั้นสาขานี้นะครับในท้องตลาดเนี่ย วิชาชีพ ก็มา
ค่ะ
หรือจะไปสายวิชาการก็ได้ปวชปวสก็ได้นะฮะเด็กๆก็จะมีการแนะแนว
อืม
มีนักจิตวิทยาแล้วก็มีศูนย์ข้อมูล
ค่ะนี่ชอบพาเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะอยากให้มาดูเวทีเพราะนี่คือลานทั้งหมดนี่คือลานกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาจาก
อ่า
TK Park โคราชที่เป็นห้องสมุด
ครับ ครับผม
ลานกิจกรรมที่ว่านี้พื้นที่เยอะนะเห็นไหมเราเดินผ่านมาเนี่ยพื้นที่โล่งเยอะแล้วก็มีเวทีที่รูปแบบโอเคมากเป็นลานครึ่งวงกลมแต่ดูมันขาดการดูแลนะคะแล้วก็ไฟเฟยเสีย
ครับ ครับ
ดูดิเวทีเนี่ยเดี๋ยวพอเราเอากล้องเข้าไปดูใกล้ๆมันเท่มากนะคะมีแบบว่าเขาทำเป็นกราฟฟิตี้เป็นอะไรสำหรับเป็นลานให้เด็กมาจัดแสดงเพราะว่าที่นี่นี่เขาดังเรื่องพวกวงดนตรี
ครับ
ของโรงเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ดร.สาธิต
ใช่ครับ ก็คือทำจริงแล้วอย่างที่อยากจะเรียนคุณช่อยอย่างหนึ่งด้วยงบประมาณของอบจซึ่งมีปีหนึ่ง4,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ การศึกษาแล้วก็เยาวชนเพียงอย่างเดียวนะครับ ทีมของเราเนี่ยนะครับ คณะก้าวหน้านครราชสีมาเนี่ยนะครับเราก็ยังมีนโยบายในเรื่องอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนส่งสาธารณะเพื่อประชาชนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ
เวทีเท่มาก อืม อืม
โดยเฉพาะคุณช่ออาจจะไม่ทราบนะครับว่าอบจนครราชสีมาเนี่ยไม่มีสำนักงานของตัวเองตอนนี้ก็คือเราใช้วิธีก็คือเช่าพื้นที่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่งถ้าเราได้เข้าไปบริหารเนี่ยเราจะสร้างสำนักงานซึ่งจริงๆแล้วมันมีการเขียนแบบแล้วมันมีพื้นที่การก่อสร้างอยู่แล้วแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเขาจึงไม่ได้สร้างนะเพราะว่า เรื่องของสำนักงานอบจนครราชสีมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีความจำเป็นซึ่งเราจะต้องบริการประชาชน
คือคิดดูสิคะจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของประเทศ
ฮะ
อบจเนี่ยงบประมาณปีละ 4,000 ล้านแต่ไม่มีอาคารสำนักงานเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นของตัวเอง
ครับ
ครับ
คือเช่าที่อยู่กองนี้อยู่วัดนี้กองนี้อยู่โรงเรียนนั้นกองนี้เช่าที่ราชพัสดุอยู่
ครับ
นะกระจัดกระจายแล้วเมื่อกี้ชอบผ่านมาที่เป็นเหมือนกับอารมณ์เป็นสำนักงานใหญ่ของอบจแล้วล่ะ
กระจัดกระจาย ฮะ
ครับ
ก็แบบเล็กมากแล้วก็ไม่ได้น่าเข้าคือมันไม่ได้เชิญชวนให้คนเดินเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดร.สาธิตอยากจะทำก็คือไหนๆมันควรจะต้องมีอ่ะอบจมันควรจะมีออฟฟิศที่รวมศูนย์เป็นของตัวเองแล้วก็ถ้าจะทำแล้วเราก็อยากจะให้มันเป็นสถานที่ที่เปิดเผย
ครับ
ครับ
โปร่งใสเชิญชวนให้คนเดินเข้ามาร้องเรียนมาแนะนำหรือแม้แต่มานั่งเล่
ใช่ ครับ ครับ
นมาทำอะไรต่างๆให้เป็นพื้นที่สำหรับเด็กเยาวชนและคนทุกวัย
ครับ
ให้เป็นพื้นที่แบบนั้นได้
คือ ในกระแสโลกที่เปลี่ยนไปอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆธนาคารเมื่อก่อนเนี่ยธนาคารผู้จัดการเนี่ยห้องต้องอยู่ข้างในรัดกุมมิดชิดมีเซฟใหญ่ๆนั่งเฝ้าเดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนนะครับผู้จัดการต้องอยู่ริมทางเดินตั้งแต่สาขาเนี่ย ห้องทำงานอยู่หน้าสุดเป็นกระจกโปร่งใสลูกค้าเข้ามาพบได้ ในมิติใหม่ผู้สมัครนายกอบจก็คิดเหมือนกันว่าเป็นผู้แทน ประชาชนแล้ว พบง่ายใกล้ชิดติดดินรับใช้เสมอมาได้เลย
อืม
ครับ
แล้วถ้าอาคารเนี่ยเปิดรับน่ะไปว่าอะไรประตูเปิดกว้างมาเลยถึงจะไม่เปิด 24 ชั่วโมงเท่าเซเว่นอีเลฟเว่นแต่มาเถอะมีอะไรก็มาบอกกันเรียกง่ายใช้คล่องดร.สาธิตปิติวรา
มา อ่า ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่พื้นที่ที่เป็น Youth Space หรือพื้นที่สำหรับเยาวชนเพียงหนึ่งเดียวที่เรามีแผนการที่จะทำนะคะนโยบายของดร.สาธิตเนี่ยก็คือ เพิ่มมองหาตรงจุดไหนที่มันมีศักยภาพในการทำเราเพิ่มเป็น Youth Space เป็นพื้นที่สำหรับเยาวชนให้ได้มากที่สุดเพราะว่าไม่ใช่แค่ตรงนี้จริงๆตรงนี้อาจจะยังมีปัญหาเรื่องที่จอดรถด้วยซ้ำแต่ว่าจะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นพื้นที่โล่งนะคะที่เราสามารถไปทำพื้นที่ลานกิจกรรม
ครับ ครับ ครับ
ครับ
สำหรับเด็กและเยาวชนได้นะคะตรงไหนที่เปิดพื้นที่
ครับครับผม ครับ
ให้เด็กเข้าไปทำกิจกรรมได้เราอยากจะทำนะคะเพราะว่า 800,000 คนในโคราชอ่ะคือเยาวชนคนรุ่นใหม่
ใช่
ก็อยากจะเพิ่มเติมจากคุณช่อนะครับนอกจากเราทำในเขตเมืองแล้วเนี่ยเรามีแนวคิดที่จะทำไปทำตามอำเภอใหญ่ๆ
อืม
ซึ่งทำจริงผมคิดว่า เรื่องตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าคนที่อยู่ต่างอำเภอเนี่ยเขาก็ต้องการที่อยากจะมีพื้นที่ของเขานะครับในเรื่องของการแสดงออกหรือในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆเรามีนโยบายแน่นอนที่จะต้องไปทำตรงจุดอำเภออื่นๆด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ให้เกิดขึ้นได้
เราไปดูแลถึงใกล้บ้านท่าน
ใช่ครับ
เรารู้ว่าจังหวัดเราใหญ่เรารู้ว่าพี่น้องต่างอำเภอเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะเข้ามาเที่ยวในเมือง
<laughs>
ครับ
นะในเมืองก็เป็นเขตที่มีความสนุกสนานคึกคักแต่อำเภอใหญ่ๆอื่นๆเรา เอาชุดความคิดนี้นะฮะดร.
ครับ
แล้วเราก็ไปริเริ่มให้ที่หน้าบ้านเขา
ค่ะ
อืม
และให้เขาเองก็เริ่มมีส่วนออกมาดูแลตั้งแต่อำเภอตรงนั้นครับ
ครับ
ค่ะจริงๆโคราชเนี่ยมีนโยบายเยอะสมกับเป็นจังหวัดใหญ่นะคะแต่ว่าวันนี้เราพูดให้ฟังหนึ่งนโยบายเป็นแบบ sneak peek ก่อนนะคะเรื่องเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นนโยบายหลักของเรานะยังมีเรื่องของการอัปเกรดโรงเรียนโดยการเพิ่มอัดฉีดงบประมาณนะทุกวันนี้เป็นงบอัดฉีดการศึกษาของโคราชนี่เบี้ยน้อยหอยน้อยมากทั้งที่เงินเยอะแต่ให้โรงเรียนน้อยมากนะคะยังจะมีนโยบายเรื่องระบบขนส่งมวลชนสาธารณะเพื่อแก้ปัญหารถติดในเมืองและแก้ปัญหาคนต่างอำเภอเนี่ยเดินทางลำบากมากในการที่จะเข้ามาจุดศูนย์กลางเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการจัดการน้ำนะคะแต่ว่าให้ไปติดตามได้ในเพจของ
ครับ น้อยมาก ครับ คณะก้าวหน้า
คณะก้าวหน้า
นครราชสีมา
นครราชสีมานะคะลองไปติดตามกันดูได้แล้วก็เดี๋ยวในช่วงหาเสียงเราก็จะทยอย present นโยบายแน่นอนนะคะทีมนี้ก็เป็นทีมที่นโยบายเขาดีมากๆอยากจะให้พี่น้องชาวโคราชช่วยกัน
ครับ
ศึกษาแล้วดูนะคะว่า 20 ธันวาคมนี้ท่านจะเดินเข้าคูหาแล้วไปกาหนึ่งครั้งเพื่ออนาคต 4 ปีของลูกหลานท่านเนี่ยอยากได้สวนอยากได้พื้นที่สำหรับศิลปะการแสดงบีบอยการเล่นสเก็ตบอร์ดและพื้นที่คนสูงอายุเดินเล่นที่มากขึ้นหรือเปล่าอยากได้แหล่งน้ำที่ดีขึ้นหรือเปล่าอยากได้โรงเรียนเพื่อให้ลูกหลานท่านได้เรียนอย่างมีคุณภาพขึ้นหรือเปล่าหลุดจากการศึกษาน้อยลงหรือเปล่าถ้าอยากจะเป็นแบบนั้นเลือกทีมของดร.สาธิต
ครับ ครับ ครับ
ปิติวรานะคะแล้วก็ทีมสจ.ทุกคนนะคะเราส่งลงทั่วเขตจังหวัดโคราชนะคะ 20 ธันวาคมนี้เปลี่ยนประเทศไทยเริ่มได้ที่บ้านของเราเริ่มได้ที่โคราชค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ